มมวนปากลาย ทำให้เกิดโมโห
ถอยออกไปเดี๋ยวนี้
คนอย่างมักทโยเดินหน้าอย่างเดียวไม่มีถอยหลังเลย มองมมวนปากลาย ทำให้เกิดโมโห ป้าปิโทนางสนม ที่คมขืนให้มันแล้ว ยันแต่ดินแดวแดว ไปไว้แท้ ทาวังหันดีมันจังนะ ยันแต่ดินแดวแดว ลับตาทางใจ
เฮ้ย
อ้อ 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 ว่าอะไร ลักยิ้มอยู่ลอยมาเข้าอยู่ที่ใดบุ สนม
อนันดาตกใจ
โอ้ไปตก
ไปใส่นอลูกหา ให้คุณเจ้าซอยพนา
เฮ้ย นางสนมเอกอนงนาง
สวย
แม้เจ้าที่ห้องไปสิบ้านเก้าบ้านก็ไม่มีผู้ใดมีปัญญามาซอยเหลือเธอใดดอก ขึ้นซื้อว่ามักไชโยหรอกมันอยากได้ไผมันก็ต้องได้
กำเนิดเพชร
มา ทางที่ดีเพื่อความสุขของเราสองคนจะได้เกิดขึ้น บ่ต้องส่งเสียง เปลี่ยนจากเสียงห้องเดี๋ยวมันก็จะเป็นเสียงทางเองฮะ
เสียเนี่ย
ไป
เอามาที่
โอ้ย ไป
ปล่อยเราไปเถอะนะ
มาห่วงเนื้อห่วงตัวคือแท้ไป เฮ้ย เสียงเหรอ มักความรุนแรงบอก มักความรุนแรงเป็นอย่างคือบอกว่ามาดิ
ไปเถอะนี่ สวย
เห็นบ่ บอกแล้วบ่เสือ เบาดีๆแล้วบ่ชอบพี่ที่เห็นแต่เจ้ามีความสุขเคยเห็นว่าสวรรค์เหรอ
ปล่อยเราไปเถอะนะ
เคยเห็นว่าสวรรค์
คือนานออกไปเลย
ไม่ใช่ เหรอ ตกลงกันดีๆด้วย สิให้เขาบ่ให้
อืม
สิให้เขาบ่ให้ เมื่อใดสิได้นอนน้ำเหนียวเอาด้วย เตะใส่กำลังในหนังถามเนี่ย ไม่
สวยแล้ว
จับไว้ ไปจับไว้ยัง หามไม่รุด
จับไป